ก็ สวัสดีครับ นี่คือชุดว่ายน้ำเด็กผู้หญิงพร้อมทรงรุ่น 12009นะครับมาจาก Shopee นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ครับ สีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็สีชมพูน้ำเงิน แล้วก็ ชมพูนะครับ ก็ น้ำสีฟ้า สีฟ้า แล้วก็สีชมพู ฟ้าชมพู แล้วก็ชมพู ชมพู ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยให้ดูชัดๆเลย ประมาณนี้นะครับ นี่ สีฟ้า แล้วก็ ฟ้าชมพู แล้วก็ ชมพู นะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยประมาณนี้ ก็ถูกใจให้เลย แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู ไซส์ตอนนี้ไซส์ก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้มีครั้งแล้ว นี่ ไซส์ก็มีประมาณนี้ นะครับ สีฟ้านี่มีประมาณนี้ นี่มีประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ฟ้าชมพูก็มีประมาณนี้ มีประมาณนี้นะครับฟ้าชมพู เดี๋ยวเรื่องใหม่นะครับ เนี่ยไซส์ประมาณนี้ นะครับ แต่อันนี้มันหมดไปแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆก็ประมาณนี้ นี่เขาแนะนำนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ นะครับ นี่คือ หน้าร้าน ประมาณนี้นะ นี่คือคอมเมนต์นะครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับคอมเมนต์ ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ เหลือแค่นี้ละ มาดูคอม เดี๋ยวดูทั้งหมดก่อนนะให้ดูทั้งหมดก่อน ก็ประมาณนี้ นะครับ คอมเมนต์ มีแค่นี้นะครับคอมเมนต์ รูปถ่ายก็แค่นี้ นะครับ5 ดาวก็มีแค่นี้ นะครับที่พึงพอใจนะครับ ก็ ถ้าอยากจะซื้อก็คลิกได้เลยครับ ซื้อ นะครับปึ๊บ วิธีเก็บเงิน เก็บเงินปลายทาง วิธีเก็บเงินปลายทาง หรือบัตร เครดิตนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ธนาคารกรุงไทยหรือ โมบายแบงกิ้งประมาณนี้นะครับ เชื่อมต่อบัตรอะไรประมาณนี้ธนาคาร กรุงไทยกรุงอะไรประมาณนี้ให้ดู นี่ประมาณนี้ นะครับนี่ นะครับ บัตรถ้าโอนเงินติ๊กตรงนี้ยืนยัน นะครับแล้วก็ เก็บเงินปลายทางก็เก็บเงินแล้วก็ส่งสินค้าประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ลอง มีเพียงเท่านี้นะครับ